บทที่ 2219 ล่า วันนี้เขาครอบครองพลังของธาตุหลายอย่าง และเขายังมีข้อได้เปรียบอย่างมากเนื่องจากเขาเข้าใจพลังธาตุ ภายใต้สถานการณ์ปกติเฉพาะผู้ที่มีวิถีบูเป็นแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดเท่านั้นถึงจะเข้าใจพลังธาตุ และนอกนั้นก็มีเพียงอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ในวิถีบูเท่านั้นที่จะสามารถเข้าใจพลังธาตุได้ ในสำนักอู่ซงหากใครต้องการได้รับมรดกของเทพบูจะต้องเข้าใจพลังธาตุ และมีกฎของสำนักเฉพาะนักบูที่วิถีบูอยู่ต่ำกว่าแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดเท่านั้นที่สามารถก้าวเข้าสู่ห้องโถงบรรพชนได้ อาจกล่าวได้ว่ามรดกของเทพบูถูกเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับผู้ที่เป็นอัจฉริยะในวิถีบูที่ไร้กาจเท่านั้น หยางเฉินมองไปที่ตู้จงและพูดว่าขอบคุณท่านตู้ ตู้จงพูดอย่างรวดเร็ว คุณหยางคุณก็เกรงใจเกินไปแล้วให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับมรดกของเทพบู มีบันทึกโดยละเอียดในสำนักอยู่แล้วมันไม่ใช่ความลับเลยครับ แล้วหยางเฉินก็รีบเปลี่ยนเรื่อง และถามไปว่า จริงสิผมมีเรื่องอยากถามคุณหน่อยคุณพอรู้จักผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดที่เข้าใจพลังในการผนึกในสำนักอูซงบ้างไหมครับ ตู้จงพยักหน้าแล้วตอบไปว่า ก่อนที่ตู้โบจะเข้าไปในศาลบรรพชน ก็เข้าใจถึงพลังในการผนึกแล้ว พอได้ยินตู้จงพูดอย่างนั้นหยางเฉินก็รู้สึกเสียดายขึ้นมาทันที เพื่อตามหาผู้แข็งแกร่งที่มีพลังในการผนึก ก็จงใจให้ทางแพลตฟอร์มของเซินซิงทรงทำภารกิจตามหาผู้แข็งแกร่งที่มีความสามารถในการผนึกขึ้นมา แถมยังเสียยาฝึกฝนไปกับภารกิจในครั้งนี้ไปเยอะมาก แต่นึกไม่ถึงว่าในสำนักนี้จะมีผู้แข็งแกร่งที่เข้าใจถึงพลังในการผนึกแล้ว ตู้จงจึงถามไปว่าคุณหยางมีอะไรหรือเปล่าครับ หยางเฉินส่ายหน้าเบาๆแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าไม่มีอะไรครับ ทันทีที่เขาพูดจบเสียงมือถือของเขาก็ดังขึ้น เป็นเบอร์แปลกที่โทรมาเขารีบรับสาย พอรับสายเสียงของหญิงสาวคนหนึ่งก็ดังเข้ามา ไม่ทราบว่าใช่คุณหยางเฉินหรือเปล่าคะ หยางเฉินตอบกลับใช่ครับ หญิงสาวรีบพูดต่อ คุณหยางคือแบบนี้นะคะก่อนหน้านี้คุณได้สร้างภารกิจในการตามหาผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดที่มีพลังในการผนึกกับทางแพลตฟอร์มของเราใช่ไหมคะ สุดท้ายมีผู้แข็งแกร่งที่ชื่อเนี่ยชิวรับไปแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้จู่ๆเนี่ยชิวก็ตัดการติดต่อกับทางแพลตฟอร์มของเรา ทางเราสงสัยว่าเขาคิดจะฆ่าคนเพื่อชิงทรัพย์ค่ะ พอได้ฟังคำพูดของหญิงสาวหยางเฉินก็ลุกพรวดขึ้นมาทันทีแล้วพูดด้วยความโมโหว่า คุณพูดว่าไงนะ แพลตฟอร์มของเซินซิงซงมีการควบคุมอย่างเข้มงวดไม่ใช่เหรอ เส้นสายของแพลตฟอร์มของเซินซิงซงมีอยู่ทุกที่ในภูเขาพนมมาร แล้วทำไมอีกฝ่ายถึงตัดการติดต่อกับแพลตฟอร์มของพวกคุณไปดื้อๆล่ะ หยางเฉินโกรธมากเขาเป็นคนหาคนให้หมาชาว ถ้าหมาชาวเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเขาจะไปพูดกับไอ้หลินกับเสี่ยวจิ้งอันยังไง หญิงสาวกล่าวอย่างใจเย็นว่ามันเป็นความบกพร่องของทางเราจริงๆค่ะขอคุณหยางโปรดให้อภัยด้วยทางเรายินดีชดใช้ให้2เท่าแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการความร่วมมือจากคุณเพื่อตามหาตัวเนี่ยชิวออกมาให้เร็วที่สุด หยางเฉินหายใจเข้าลึกๆพยายามอดกลั้นความโกรธเอาไว้กัดฟันแล้วพูดไปว่าพวกคุณอยากรู้เรื่องอะไร หญิงสาวถาม รางวัลที่คุณให้กับภารกิจในแพลตฟอร์มนั้นสูงมาก แต่หลังจากที่เนี่ยชิวรับภารกิจก็ตัดการติดต่อกับทางเราไป แสดงว่าในขณะที่เขาดำเนินภารกิจจะต้องได้พบกับสิ่งที่มีค่ากว่ารางวัลไปมาก ถึงได้ยอมเสี่ยงทำผิดกฎและละทิ้งภารกิจ ดิฉันอยากทราบว่าการที่คุณหยางให้ทางแพลตฟอร์มของเราตามหาผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดที่มีความสามารถในการผนึกไปหาคุณหมาชาวเพื่อนรักของคุณมีจุดประสงค์อะไรเหรอคะ อีกอย่างบนตัวของเพื่อนรักของคุณมีของที่มีมูลค่าสูงอยู่ด้วยหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นจะทำให้เนี่ยชิวยอมละทิ้งรางวัลจากภารกิจของคุณได้ยังไง พอได้ฟังหญิงสาวพูดมาอย่างนั้นหยางเฉินก็นึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมา ตอนเช้าก่อนที่เขาจะแยกทางกับหมาชาว ได้เอายาที่เฟิงเสี่ยวหวันให้มาก่อนออกเดินทาง ให้กับหมาชาวไปหมดเลยและเขาเก็บไว้แค่ส่วนที่มีก่อนหน้านี้เท่านั้น นอกจากยาหลายสิบเม็ดที่อยู่กับหมาชาวแล้ว ยังจะมีอะไรที่ทำให้เนี่ยชิวยอมละทิ้งภารกิจของตัวเองได้ พอคิดถึงตรงนี้หยางเฉินก็รู้สึกเสียวสันหลังว่าสีหน้าดูแย่มากแบบนี้ก็เท่ากับว่าเขาเป็นคนทำร้ายหมาชาวเอง ที่ผมตามหาผู้แข็งแกร่งที่มีพลังในการผนึกไปหาเพื่อนผม เพราะอยากให้ไปช่วยผนึกพลังลึกลับที่อยู่ในตัวเพื่อนผมนอกจากนั้น บนตัวเขายังมียาที่ให้เขาชั่วคราวอีกหลายสิบเม็ดครับ หยางเฉินรีบตอบโดยไม่ได้บอกว่าจะให้ผู้แข็งแกร่งช่วยผนึกลูกแก้วดูดเลือดที่อยู่ในตัวหมาชาว แค่บอกหญิงสาวไปว่าเป็นพลังลึกลับเท่านั้น หลังจากได้ยินคำพูดของหยางเฉินอีกฝ่ายก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมาก และถามว่าคุณแน่ใจหรือว่าเพื่อนของคุณมียาฝึกฝนหลายสิบเม็ดจริงๆ แม้แต่ในตระกูลบูโบราณยาเม็ดเดียวก็ยังเป็นสินค้าที่มีราคาแพงมาก แต่ตอนนี้หมาชาวมีนับสิบเม็ดบนตัวเขาใครๆก็จินตนาการไม่ออกว่าจะมีใครที่อยากได้มันบ้างหยางเฉินกล่าวว่าพูดตามตรงมี30เม็ด หลังจากได้รับการยืนยันผู้หญิงคนนั้นก็รีบพูดว่าโปรดรอสักครู่ดิฉันจะรายงานเรื่องนี้ให้ผู้นำทราบเดี๋ยวนี้ หลังจากพูดจบก็มีเสียงแจ้งเตือนว่าพักสายในมือถือ แน่นอนว่าอีกฝ่ายกำลังติดต่อกับหัวหน้า หยางเฉินกระวนกระวายอยู่ในใจแต่ตอนนี้เขาได้แต่ฝากความหวังไว้ที่เสินซิงซง โดยหวังว่าพวกเขาจะจับตัวเนี่ยชิวได้อย่างราบรื่น คุณหยางเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นว่าหยางเฉินหยุดพูดตู้จงก็ถามอย่างเป็นห่วงหยางเฉินมีสีหน้าดุร้ายบนใบหน้าของเขาและเขาพูดพลางกัดฟัน ชายที่ชื่อเนี่ยชิวมีแนวโน้มที่จะทำบางสิ่งกับหมาชาวน้องชายที่แสนดีของผม เมื่อได้ยินสิ่งนี้ตู้จงก็รีบลุกขึ้นยืนและพูดว่าฉันจะไปหาตู้โบตอนนี้และขอให้เขาระดมคนของสำนักอู่ซงเพื่อหาที่อยู่ของน้องชายคุณหยาง ขอบคุณหยางเฉินกล่าว ขณะที่ตู้จงจากไปเสียงของผู้หญิงก็ดังขึ้นผ่านมือถืออีกครั้งและอีกฝ่ายพูดว่าคุณหยางฉันได้ขอคำแนะนำจากผู้นำของเราแล้วและเขาขอให้ฉันบอกคุณว่าคุณเป็นลูกค้า S ในระดับที่โดดเด่นลูกค้าของเสินซิงซงของเราในนามของแพลตฟอร์มดิฉันขอรับรองว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนของคุณ เสินซิงซงออกคำสั่งตามล่าเนี่ยชิวและตอนนี้สมาชิกทั้งหมดของเรากำลังมองหาเพื่อนของคุณทั้งหมดทั่วโลกไม่ต้องห่วงมีข่าวเมื่อไหร่เราจะรีบแจ้งให้ทราบทันที บทที่ 220 ในไม่ช้าภูเขาพนมมารทั้งหมดก็เดือดเพราะสำนักอู่ซงและเสินซิงซงซึ่งเป็นหนึ่งในห้าพลังสูงสุดของเขาพนมมารเริ่มค้นหาบุคคลเดียวกันในเวลาพร้อมๆกัน นอกจากนี้รางวัลที่เสนอโดยกองกำลังหลักทั้งสองยังใจกว้างอีกด้วย เมื่อสามารถให้เบาะแสได้เสินซิงซงจะให้รางวัลแก่ผู้ที่ให้เบาะแสด้วยยาเม็ดคุณภาพสูง สำหรับข้อมูลของเนี่ยชิวนั้นได้ถูกเผยแพร่โดยเสินซิงซงแล้ว อาจกล่าวได้ว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเขาพนมมารตอนนี้ถือสำเนาข้อมูลของเนี่ยชิวอยู่ ผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอด เกือบทั้งหมดในเขาพนมมารกำลังมองหาที่อยู่ของเนี่ยชิวหลายคนได้จัดตั้งทีมขึ้นโดยมีเป้าหมายเดียวและนั่นคือการสังหารเนี่ยชิว ในเวลาเดียวกันในถ้ำแห่งหนึ่งบนภูเขาพนมมาร หมาชาวและชายชราผมยาวสีขาวนั่งตรงข้ามกันดวงตาของหมาชาวเต็มไปด้วยความโกรธในขณะที่ชายชราผมขาวมองเขาอย่างเหยียดหยาม ชายชราที่มีผมยาวสีขาวคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเนี่ยชิวที่สำนักอู่ซงและเสินซิงซงกำลังไล่ล่า หมาชาวพูดด้วยความโกรธ ฉันแนะนำให้คุณปล่อยฉันไปถ้าพี่ชายเฉินของฉันรู้ว่าคุณกล้าทำกับฉันแบบนี้ เขาจะไม่มีวันปล่อยคุณไปแน่ เนี่ยชิวหัวเราะเยาะฮ่าฮ่าฮ่าหัวฮ่าฮ่าฮ่ากูอยากหัวเราะให้ฟันร่วงพี่ชายของแกควรจะอายุไล่เลี่ยกันกับแกใช่ไหม เขามีพลังมากไหม หมาชาวพูดอย่างมั่นใจมาก เขาทรงพลังมาก เขามีพลังที่จะฆ่าคุณได้ก็แล้วกัน เนี่ยชิวหัวเราะกากทันทีหนักกว่าเดิมอีกหัวหัวฮ่าฮ่าฮ่าเยสเค แกรู้ไหมว่าฉันมีฝีมือระดับไหนแล้ว หมาชาวกล่าวอย่างเย็นชาว่า ในเมื่อพี่เฉินกำลังมองหาผู้แข็งแกร่งมาปิดผนึกให้ฉัน เขาคนนั้นจึงควรมีฝีมือระดับแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอด เนี่ยชิวกล่าวอย่างร่าเริง ในเมื่อแกก็รู้ว่าฉันมีฝีมือระดับแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอด แกยังคิดว่าเขาสามารถฆ่าฉันได้ไหมล่ะ หมาชาวแค่นเสียง คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่เฉินของฉันนั้นทรงพลังแค่ไหน เนี่ยชิวเริ่มสนใจในทันทีและพูดพลางหัวเราะ ฮือไอ้หนู บอกฉันสิว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ถ้าแกกล้าหลอกฉันด้วยคำพูดเพียงครึ่งคำ ฉันจะหักคอแกเดี๋ยวนี้ หมาชาวกล่าวว่า พี่เฉินอายุเพียง 28 ปีแต่เขาก็ได้ครอบครองวิถีบูแดนเหนือเทพขั้น 9 ชั้นกลาง แม้ว่าเขาจะอยู่เพียงแดนเหนือเทพขั้น 9 ชั้นกลางแต่เขาก็มีพละกำลังที่จะต่อกรกับผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น 9 ชั้นยอดมาแล้ว ผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น 9 ชั้นยอดธรรมดาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา เนี่ยชิวหรี่ตาลงจ้องมองหมาชาวและพูดว่าแกแม่งรีบตายขนาดนั้นเลยหรือ หมาชาวกล่าวอย่างภาคภูมิใจด้วยสีหน้าไม่เกรงกลัว ทุกสิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริง เชื่อหรือไม่ก็เรื่องของคุณ ถ้าคุณคิดว่าฉันโม้และต้องการฆ่าฉัน ก็ควรชั่งใจให้ดีๆ คราวนี้เนี่ยชิวไม่พูดดวงตาของเขาเป็นประกายสาเหตุที่เขายังคงเก็บหมาชาวเอาไว้เพราะเขากลัวกองกำลังที่อยู่เบื้องหลัง เขาสามารถรู้สึกได้โดยธรรมชาติว่าหมาชาวอายุเพียง 26 หรือ 27 ปี แต่ขอบเขตวิถีบูของเขาได้ถึงจุดสูงสุดของแดนเหนือเทพขั้น 5 แล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นคนหนุ่มที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ประเด็นคือไอ้หมอนี่ดันพกยาคุณภาพสูงติดตัวมาด้วยตั้ง 30 เม็ด ผู้ฝึกฝนวิถีบูประเภทนี้จะไม่มีพลังที่ทรงพลังอยู่เบื้องหลังได้อย่างไร ถ้าเขาต้องการฆ่าหมาชาวจริงๆมันคงง่ายเหมือนเหยียบมดให้ตาย แต่หลังจากฆ่ามันแล้วล่ะ คนที่อยู่เบื้องหลังหมอนี่จะปล่อยตัวเองไปไหม เป็นเพราะเขากลัวกองกำลังที่ทรงพลังที่อยู่เบื้องหลัง เขาจึงไม่ได้ฆ่าหมาชาวโดยตรง ตอนนี้อีกฝ่ายยังกล่าวว่าเขายังมีพี่ชายที่มีความสามารถด้านวิถีบูที่แข็งแกร่งกว่าแดนวิถีบูที่เป็นอยู่ ผู้ซึ่งมีความแข็งแกร่งของแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นกลางภายในอายุ 30 ปี เมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ของไอ้หมอนี่ แล้วดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้โกหกตัวเองเป็นไปได้ไหมว่าในโลกนี้ยังมีอัจฉริยะวิถีบูที่น่าอัศจรรย์จริงๆ วายร้ายประเภทนี้จะต้องมาจากกองกำลังตระกูลบูโบราณ และเป็นกองกำลังที่สุดยอดมากๆ หมาชาวดูเหมือนจะเห็นความกลัวของอีกฝ่าย จึงรีบพูดว่า ถ้าคุณปล่อยฉันไปตอนนี้ความคับข้องใจระหว่างเราจะหายไป และสำหรับยาที่คุณขโมยไปจากฉัน ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะให้เกียรติคุณ แม้ว่าหมาชาวไม่มีความกลัวแต่เขาก็ไม่อยากตายเช่นกันไอ้หลินและไอ้หำน้อยยังคงรอเขาอยู่ที่บ้าน การเดินทางสู่ภูเขาพนมมารนี้เพิ่งแค่จะเริ่มต้นขึ้น และเขาก็ได้พบกับปัญหาใหญ่เช่นนี้ หากมีอะไรเกิดขึ้นจริงเขาจะต้องเสียใจมากแน่ๆ เขารู้ว่าหลังจากที่หยางเฉินได้ยินข่าวนี้ เขาจะต้องตามหาตัวเองพบแน่และหยางเฉินจะสามารถหาตัวเองพบได้อย่างแน่นอน แต่เขาไม่ต้องการพึ่งพาหยางเฉินมาช่วยตัวเองทุกครั้งไป เขาต้องการพึ่งพาความสามารถของตัวเองในการหลบหนี มิฉะนั้นเขาจะมีคุณสมบัติอะไรในการฝึกฝนต่อไปในเขาพนมมาร ถึงตอนนั้นต่อให้ตัวเองอยากจะฝึกฝนต่อที่ภูเขาพนมมาร หยางเฉินก็คงไม่ยอมแล้วมั้ง หลังฟังที่หมาชาวพูดเนี่ยชิวก็หรี่ตาลงเล็กน้อย แกคิดว่าฉันจะเชื่อแกไหม หมาชาวจงใจพูดอย่างแน่วแน่ว่า เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ ถ้าปล่อยฉันไปตอนนี้และช่วยผนึกพลังในตัวฉันได้ ฉันไม่เพียงไม่โกรธแค้นแต่ยังจะรู้สึกซาบซึ้งด้วย ฉันคิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่ง่ายมากอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนก็เท่านั้น แน่นอนว่าถ้าคุณคิดจะฆ่าฉันก็ไม่เป็นไรมาฆ่าได้เลยเพียงแต่หลังฆ่าฉันแล้วคุณจะได้ประโยชน์อะไร ไม่เพียงไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับกันยังจะถูกผู้แข็งแกร่งระดับสูงมากมายตามล่า คุณคงไม่อยากใช้ชีวิตหลังจากนี้แบบหลบๆซ่อนๆหรอกจริงไหม เพื่อยา 30 เม็ดคุณก็เลือกตัดการติดต่อกับแพลตฟอร์มเสินซิงซง ถ้าฉันเดาไม่ผิดเสินซิงซงก็น่าจะเริ่มไล่ล่าคุณแล้วใช่ไหม ถ้าคุณยอมปล่อยฉัน ฉันจะให้ความร่วมมือกับคุณบอกทางแพลตฟอร์มว่าเครื่องมือสื่อสารเกิดการขัดข้อง คุณไม่ได้คิดจะทำร้ายฉันและไม่ได้คิดจะแย่งยาในมือฉัน แต่เป็นเพราะต้องการจัดการกับปัญหาในตัวฉันเลยต้องหาที่ซ่อนตัวเพื่อผนึกพลังในตัวฉัน พูดจบหมาชาวก็ไม่พูดอะไรอีกจ้องมองเนี่ยชิวด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ครั้งนี้เนี่ยชิวไม่ได้เถียงกลับหมาชาวทันที พร้อมกับทำหน้าครุ่นคิด การที่เขาเลือกตัดการติดต่อกับเสินซิงซง เพราะอยากได้ยาที่อยู่กับหมาชาวจริงๆ ถ้าเกิดว่าหมาชาวยอมยกยาทั้ง 30 เม็ดให้เขา และยังเต็มใจช่วยอธิบายกับเสินซิงซงแล้ว สำหรับเขามันก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆไม่ใช่เหรอ แต่ประเด็นคือถึงตอนนั้นไอ้เวรนี่จะช่วยตัวเองจริงๆหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าหลังจากได้เจอผู้แข็งแกร่งของเสินซิงซง ไอ้เปรตนี่ดันบอกความจริงไปละ ถึงตอนนั้นตัวเองจะยังมีทางรอดไหม บทที่ 2221 รู้ไหมว่าในเขาพนมมันนั้นเสินซิงซงเป็นหนึ่งใน5กองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดของที่นี่ และที่นี่ยังเต็มไปด้วยผู้คนจากเสินซิงซงเว้นแต่เขาจะปิดบังชื่อแท้ของเขาและจะไม่ปรากฏตัวอีกเลยตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ มิฉะนั้นเสินซิงซงจะไม่ปล่อยเขาไปเช่นกัน ในเวลานั้นไม่เพียงแต่เสินซิงซงเท่านั้นแต่รวมถึงกองกำลังที่อยู่เบื้องหลังหมาชาวด้วย จะไม่ปล่อยเขาไปอย่างแน่นอน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ใบหน้าของเนี่ยชิวก็เต็มไปด้วยการดิ้นรนและตอนนี้เขาลังเลมากไม่รู้ว่าเขาควรจะเลือกอย่างไรดี หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยชิวก็มองไปที่หมาชาวทันใดนั้นก็หยิบเหรียญออกมาและพูดอย่างเย็นชา ฉันรู้ว่าการปล่อยแกไปเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่ข้อสันนิษฐานคือแกจะเต็มใจช่วยฉันจริงๆหรือเปล่าเพราะฉันไม่ไว้ใจแก ถ้าอย่างนั้นฉันจะใช้เหรียญนี้ช่วยเลือก ถ้าตัวเลขหงายขึ้นฉันจะเชื่อใจแก ถ้าเลขคว่ำลงฉันจะฆ่าแกแม่งเดี๋ยวนี้ เนี่ยชิวพูดจบก็ดีดเหรียญในมือออกไปทันทีเสียงดัง พลับ เหรียญถูกกดไว้ในมือเขา หมาชาวก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที สองตาจ้องมองไปที่มือของเนี่ยชิว ด้วยฝีมือของเนี่ยชิวถ้าคิดจะฆ่าตัวเองเขาไม่สามารถต้านทานอะไรได้เลย มีเพียงถูกฆ่าเท่านั้น ถ้าเลขหันหัวขึ้นบนฉันจะผนึกพลังที่อยู่ในตัวแกกับมือ แต่ถ้าหากว่าเลขหันหัวลงล่างฉันก็จะฆ่าแกทิ้งเดี๋ยวนี้ เนี่ยชิวมองไปที่หมาชาวและพูดย้ำอีกครั้ง หมาชาวพยักหน้าพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่า ฉันจะเป็นจะตายจะให้เหรียญซังกะเตเนี่ยเป็นคนตัดสินเหรอ ถ้ามันไม่ได้ดั่งหวังละฉันจะไม่ซังกะตายหรือไง เอาเถอะ ผลจะออกมาเป็นยังไงฉันก็รับได้เปิดเหรียญได้เลย ท่ามกลางความคาดหวังของเขาเนี่ยชิวก็ค่อยๆยกมือซ้ายขึ้นเหรียญที่อยู่ในมือขวาของเนี่ยชิวตัวเลขดันตีลังกาขาชี้ฟ้าซะงั้น หมาชาวหน้าซีดเผือดขึ้นมาทันที ไอ้เวรเอ้ย แม่งแค่ตัวเลือกสองหน้าเองมึงก็ยังออกผิดทันทีเลยหรือ ตัวเลขหันลงเช่นนี้ก็แสดงว่าเนี่ยชิวจะฆ่าฉันแล้วใช่ไหม ตอนที่เนี่ยชิวเห็นเหรียญคว่ำลง แรงอาฆาตถูกแสดงออกมาบนแววตาหรี่ตาแล้วพูดกับหมาชาวว่า ต้องขอโทษด้วยดวงแกแม่งมันซวยเกินไปแล้วโอกาสรอด1 ใน 2ยังไม่มีเลย ทันใดนั้นจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้ปะทุออกมาจากตัวเนี่ยชิว หมาชาวรู้สึกร้อนใจขึ้นมาทันที จึงรีบพูดไปว่า แกจะฆ่าฉันไม่ได้นะโว้ยได้โปรดเชื่อฉัน ฉันจะให้ความร่วมมือจะไม่มีใครรู้ว่าแกอุ้มฉันมาปล้นอย่างแน่นอน แกอุตส่าห์มาถึงจุดนี้แล้วคงไม่อยากใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆไปตลอดใช่ไหม ไว้ชีวิตฉันสักครั้งลำพังแค่ยาระดับสูง 30 เม็ดที่ฉันให้แก มันก็มากพอแล้วที่จะทำให้แกบรรลุได้ถึงแดนนภา หมาชาวร้อนใจมากเขาไม่ได้กลัวตายแต่กลัวว่าถ้าเขาตายไปภรรยาของเขาจะเป็นไม่ลูกของเขาจะไม่มีพ่อพี่น้องของเขาจะขาดน้องชายไปอีกหนึ่งคน ดังนั้นเขาจะตายไม่ได้ เนี่ยชิวพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันว่ากติกาต้องเป็นกติกาโอกาสที่จะรอดฉันได้ให้แกไปแล้ว แต่ดวงของแกแม่งไม่ดีเองแม้แต่สวรรค์ยังอยากให้ฉันฆ่าแก เมื่อเป็นแบบนี้ฉันก็มีแต่ต้องฆ่าแกทิ้ง สวรรค์เชี่ยอะไร แกแม่งเป็นคนโยนเหรียญเองแกโยนให้มันดีๆกว่านี้ไม่ได้หรือไง หมาชาวร้อนใจยิ่งกว่าเดิมจึงพูดเสียงดังว่าถึงแกจะไม่กลัวถูกไล่ล่าแล้วแกไม่กลัวคนใกล้ตัวเช่นญาติพี่น้องของเพื่อนของตัวเองต้องมารับเคราะห์ไปด้วยและถูกตามฆ่าไปชั่วชีวิตหรอกเหรอ ฉันสามารถสาบานกับแกได้ขอแค่แกยอมไว้ชีวิตฉันฉันไม่มีทางตามเอาเรื่องแกถึงตอนนั้นเสินซิงซงก็จะไม่ตามฆ่าแกแกยังสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ แต่ถ้าฆ่าฉันทุกอย่างมันจะสายเกินแก้ อีกอย่างถ้าฆ่าฉันตอนนี้แกจะได้ประโยชน์อะไร อยู่ต่อหน้าแกฉันก็เป็นได้แค่มดปลวกถ้าไม่ฆ่าฉันแกยังมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระต่อไปแต่ถ้าฆ่าฉันชีวิตแกก็จะจบเหตุจริงๆแน่ จิตสังหารในตัวเนี่ยชิวไม่มั่นคงเขาโมโหมากความจริงเมื่อกี้ที่เขาใช้เหรียญมากำหนดชะตาชีวิตของหมาชาวก็เพื่อให้ตัวเองมีทางออกแต่นึกไม่ถึงว่าหมาชาวจะดวงซวยขนาดนี้ เขารู้ดีว่าการที่หมาชาวอยู่ต่อไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยถ้าเขาฆ่าหมาชาวไม่เพียงไม่ได้อะไรแต่กลับจะถูกไล่ล่าตลอดไป ถ้าไม่ฆ่าหมาชาวกลับยังพอมีทางรอดปัญหาใหญ่สุดตอนนี้คือตัวเองไม่เชื่อใจหมาชาว ถ้าเขาปล่อยหมาชาวแล้วมันดันพูดความจริงกับเสินซิงซงคนพวกนั้นก็ไม่มีทางปล่อยเขาไปอย่างแน่นอน เวลาดำเนินไปเนี่ยชิวก็ยังตัดสินใจไม่ได้หมาชาวเองก็ร้อนรนมาก ทันใดนั้นหมาชาวเองก็ได้เตรียมใจที่จะต่อสู้ทุกเมื่อเดิมทีผนึกลูกแก้วกระหายเลือดในตัวเขาก็ใกล้แตกสลายเต็มทีอยู่แล้วในเมื่ออีกฝ่ายถูกตนขอร้องแล้วยังไม่ยอมถ้างั้นก็ตายแม่งไปข้างเลยเป็นยังไง บทที่ 2222 ถึงตอนนั้นพลังของเขาจะเพิ่มขึ้นชั่วขณะแต่เมื่อผนึกถูกทำลายเขาก็ต้องตายจริงๆ ถ้าเกิดว่าเนี่ยชิวจะฆ่าตัวเองในเมื่อจะต้องตายอยู่แล้วยังจะไปกังวลอะไรอีก หลังจากพลังของลูกแก้วกระหายเลือดระเบิดออกมาเต็มที่ต่อให้ตัวเขาจะต้องตายไม่แน่ก็อาจจะทำให้เนี่ยชิวเจ็บหนักไปด้วยก็ได้ เนี่ยชิวยังตัดสินใจไม่ได้ทันใดนั้นเองกลิ่นอายลมปราณที่แข็งแกร่งหลายจุดก็ได้มาเยือน สีหน้าของเนี่ยชิวเปลี่ยนไปทันทีแล้วพูดด้วยความโมโหว่าแกเรียกคนมาช่วยอย่างนั้นเหรอ หมาชาวถึงกับงุนงงสีหน้างงงวยแล้วรีบปฏิเสธไปว่าฉันก็อยู่กับแกตลอดแล้วจะเอาเวลาไหนไปเรียกคนมา ตูมเกิดเสียงดังสนั่นฝุ่นผงตรงหน้าปากถ้ำฟุ้งกระจายจากนั้นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายหลายคนก็เข้ามาในถ้ำ เนี่ยชิวในที่สุดพวกเราก็หาแกเจอแล้วเนี่ย ผู้แข็งแกร่งที่เป็นหัวหน้าจ้องมองเนี่ยชิวอย่างเย็นชา ผู้แข็งแกร่งอีกคนมองมาที่หมาชาวคุณคือคุณหมาชาวใช่ไหมขอรับ หมาชาวทำหน้าตกใจที่อีกฝ่ายดูมีมารยาทมากเขารู้ว่าเสินซิงซงคงเริ่มไล่ล่าเนี่ยชิวแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกภายนอกบ้าง หลังตกใจไปชั่วขณะเขาก็รีบพยักหน้าใช่ครับผับผมเอง แจ๋วคุณไม่ต้องห่วงมีพวกเราอยู่ใครก็อย่าหวังจะทำร้ายคุณได้ ผู้แข็งแกร่งที่เป็นหัวหน้าจับจ้องไปที่เนี่ยชิวแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่าแกจะยอมมอบตัวดีๆ หรือให้เราเป็นฝ่ายลงมือ เนี่ยชิวแสยะยิ้มที่มุมปากพลางหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าน้ำหน้าอย่างพวกแกเนี่ยเหรอจะมาจับฉันเนี่ยชิวช่างไม่เจียมกะลาหัวเอาซะเลย สิ้นเสียงลมปราณวิถีบูในตัวเขาก็ปะทุออกมาอุณหภูมิภายในถ้ำได้ลดลงไปหลายองศาเลยทีเดียวแรงกดดันวิถีบูอันน่าสะพรึงกลัวปกคลุมไปทั่วถ้ำนี่เป็นทีมเล็กๆที่มีกัน4คนต่างก็เป็นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายคนที่แข็งแกร่งที่สุดใกล้แดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดแล้วอีกเพียงนิดเดียวเอง แต่แดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายก็คือแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายต่อให้เข้าใกล้แดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดสักแค่ไหนแต่ก็ยังห่างจากแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดของแท้อยู่ดี ในเวลานี้หมาชาวไม่ได้คิดหนีเพราะเขารู้ดีว่าต่อให้หนีก็หนีไปได้ไม่ไกลลำพังผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายแค่4คนไม่มีทางสู้เนี่ยชิวได้หรอก ฆ่ามันแล้วเราจะได้ไปรับรางวัลที่เป็นยา10เม็ดกับเสินซิงซงกับที่สำนักอูซงอีก10เม็ด ผู้แข็งแกร่งที่เป็นหัวหน้าไม่รู้ว่าพูดปลุกใจตัวเองหรือพูดปลุกใจคนในทีมกันแน่จึงได้ตะโกนออกมาเสียงดัง พอได้ยินที่เขาพูดนักบูอีก3คนต่างทำหน้าฮึกเหิม ภารกิจในการช่วยเหลือหมาชาวครั้งนี้สองกองกำลังใหญ่ของภูเขาพนมมันได้ตั้งรางวัลพร้อมกันนี่ถือเป็นภารกิจในรอบ100 ปีของภูเขาพนมมันที่รางวัลสูงขนาดนี้ก็ว่าได้ เนี่ยชิวที่กำลังจะลงมือถึงกับขมวดคิ้วแล้วถามด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่าฉันมีปัญหากับเสินซิงซงเท่านั้นแล้วทำไมสำนักอูซงถึงเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ด้วย รอแกตายแล้วค่อยไปถามกับยมบาลที่ประตูนรกก็แล้วกัน ผู้แข็งแกร่งที่เป็นหัวหน้าคำรามออกมาจากนั้นก็กระโจนเข้าใส่เนี่ยชิวทันที อือหือเนี่ยชิวแสดงแววตาสังหารออกมาขยับเท้าแล้วพุ่งเข้าใส่ผู้แข็งแกร่งที่เป็นหัวหน้าโดยตรง ปัง วินาทีต่อมาเสียงปะทะอันทุ้มต่ำก็ดังขึ้นผู้แข็งแกร่งที่เป็นหัวหน้าลอยกระเด็นออกไปแล้วกระแทกผนังถ้ำที่ไกลออกไป10 กว่าเมตรอย่างแรงกระอักเลือดออกมายังไม่ทันลงพื้นก็ตายไปก่อนแล้ว พอร่างกายของเขาร่วงลงพื้นผู้แข็งแกร่งอีก3คนถึงสังเกตเห็นว่าที่หน้าอกของหัวหน้าได้ยุบลงไปเป็นรูโบหรือก็คือในตอนที่หัวหน้าถูกเนี่ยชิวชกใส่หน้าอกก็ได้ตายไปตอนนั้นแล้ว ปัง ปัง อีก3คนยังไม่ทันได้ตั้งตัวเนี่ยชิวก็พุ่งไปอยู่ตรงหน้า2คนแล้วลงมือสังหารภายในครั้งเดียวอย่างง่ายดายผู้แข็งแกร่งถูกฆ่าไปอีก2คน ทันใดนั้นทีมที่ตั้งขึ้นจากผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลาย4คนได้ถูกฆ่าตายไป3คนแล้ว เหลืออีกคนสุดท้ายเนี่ยชิวจงใจที่จะเหลือไว้เพื่อสอบปากคำ เนี่ยชิวจ้องมองไปยังผู้แข็งแกร่งที่กำลังตัวสั่นแล้วพูดอย่างเคร่งขรึมว่าฉันจะให้โอกาสแกได้รอดบอกฉันมาว่าทำไมสำนักอู่ซงถึงต้องตามล่าฉันด้วย ผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายคนสุดท้ายไม่หลงเหลือความสง่างามของผู้แข็งแกร่งร่างกายสั่นเทาสีหน้ามีแต่ความหวาดกลัว พวกเขา4คนไม่ได้เป็นเพื่อนรักกันเป็นแค่คนที่ฝึกตนอยู่ในภูเขาพนมมารเพื่อสังหารเนี่ยชิวจึงได้ร่วมมือกันชั่วคราว แต่ว่าพวกเขากลับประเมินความสามารถของเนี่ยชิวต่ำเกินไปผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลาย4คนแม้แต่เสื้อผ้าของเนี่ยชิวยังไม่ได้สัมผัสก็ถูกฆ่าไป3คนแล้วคนสุดท้ายที่รอดก็เป็นคนที่อีกฝ่ายตั้งใจไว้ชีวิต พูดมาเนี่ยชิวตะคอกเสียงดังลั่นจิตสังหารที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิมเอ่อล้นออกมาจากตัวเขา ตุบ ชายคนนั้นร่างกายกระตุกราวกับเส้นด้ายมีปัญหายังไงอย่างนั้นคุกเข่าลงพื้นแล้วพูดด้วยสีหน้าที่หวาดกลัวว่าผู้อาวุโสเนี่ยสำนักอู่ทรงกับเสินซิงทรงได้ตั้งภารกิจในการไล่ล่าท่านขอแค่สังหารท่านได้ก็จะได้รับรางวัลจากทั้งสองกองกำลัง ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมสำนักอู่ทรงต้องตามล่าท่านพวกเราก็ไม่ทราบครับ พวกเราแค่อยากได้เม็ดยาในการฝึกฝนเท่านั้นถึงได้มุ่งเป้ามาที่ท่าน ผู้อาวุโสเนี่ยได้โปรดเมตตาช่วยไว้ชีวิตผมสักครั้งต่อไปผมไม่กล้าอีกแล้ว เนี่ยชิวสีหน้าบึ้งตึงถ้ามีเรื่องกับเสินซิงทรงแค่กองกำลังเดียวเขายังพอมีทางรอดแต่ว่าตอนนี้แม้แต่สำนักอู่ทรงยังเข้ามาตามล่าเขา แถมกองกำลังยิ่งใหญ่ทั้งสองที่เดิมทีไม่ถูกกัน ครั้งนี้กลับตั้งภารกิจที่เหมือนกัน และรางวัลก็ยังมหาศาลด้วย เขาอดที่จะหันมองหมาชาวไม่ได้ทุกอย่างนี้เพื่อไอ้เด็กหนุ่มคนนี้ไม่ใช่เหรอ ดูแล้วเบื้องหลังของไอ้เด็กหนุ่มคนนี้จะยิ่งใหญ่กว่าที่ตัวเองคาดการไว้มากไม่อย่างนั้นจะทำให้สองกองกำลังที่ยิ่งใหญ่อย่างเสินซิงซงกับสำนักอู่ซงมาตามฆ่าเขาได้ยังไง บทที่ 2223 พลั้งปากไปหน่อย ดูเหมือนว่าภูมิหลังของไอ้หนุ่มคนนี้แข็งแกร่งกว่าที่เขาจินตนาการไว้มากมิฉะนั้นกองกำลังระดับสูงสุดอย่างเสินซิงซงและสำนักอู่ซงจะไล่ล่าฆ่าเขาด้วยกันได้อย่างไร ตูม ทันใดนั้นเขาก็ยกเท้าขึ้นและเตะหินก้อนเล็กๆที่อยู่ใต้เท้าของเขากระเด็นออกไปเจาะเข้าที่หัวใจของผู้ไล่ล่ารางวัลคนสุดท้ายโดยตรงรูม่านตาของผู้ไล่ล่าคนนั้นขยายออกใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความมีชีวิตชีวาของเขาค่อยๆหายไป หมาชาวได้เห็นฉากการสังหารผู้แข็งแกร่งทั้งสี่คนด้วยตาตัวเองและหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความตกใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นยอดฝีมือที่ทรงพลังเช่นนี้ผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลาย4คนแม้จะร่วมมือกันแต่ทว่าก็ถูกเนี่ยชิวสังหารในช่วงเวลาสั้นๆประเด็นก็คือเนี่ยชิวดูเหมือนจะไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมดของเขาและฆ่าคนทั้งสี่นี้ได้อย่างง่ายดาย จนกระทั่งช่วงเวลานี้เองที่หมาชาวตระหนักได้ว่าเนี่ยชิวไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดธรรมดาแต่เป็นผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนนภาขั้นหนึ่งอย่างแท้จริง มีเพียงขอบเขตวิถีบูที่ใกล้เคียงกับแดนนภาเท่านั้นที่สามารถระเบิดพลังอันทรงพลังเช่นนี้ออกมาได้ ทันใดนั้นการแสดงออกของหมาชาวก็เคร่งขรึมขึ้นแต่เขายังคงทำตัวสงบไม่ใช่ว่าเขาไม่กลัวแต่เขารู้แล้วว่าเนี่ยชิวตั้งใจที่จะสังหารคนทั้งสี่เพื่อให้เขาหวาดกลัว เป็นเพราะเนี่ยชิวเข้าใจผิดว่าตัวเขาเองมีภูมิหลังที่แข็งแกร่งมาก มีเพียงตัวเขาเท่านั้นที่รู้ว่าอันที่จริงแล้วตัวเองไม่มีขี้อะไรเลยภูมิหลังที่แข็งแกร่งนั่นหรืออย่างราชวงศ์เฝิงก็ไม่มีอะไรโดดเด่นเมื่ออยู่ต่อหน้าชายผู้นี้ผู้ที่มีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกับแดนนภา นอกจากนี้เขายังรู้ว่าเหตุผลที่สำนักอู่ซงและเสินซิงซงได้ออกภารกิจตามล่าและสังหารเนี่ยชิวต้องเป็นเพราะหยางเฉินไปที่สำนักอู่ซงและตอนนี้ทางสำนักนั้นก็เริ่มไล่ล่าและฆ่าเนี่ยชิวนอกจากหยางเฉินแล้วยังจะมีใครอีกบ้างที่จะให้สำนักอู่ซงเข้าร่วมในการไล่ล่าเนี่ยชิวในครั้งนี้ เมื่อคิดว่าหยางเฉินสามารถใช้พลังของสำนักอู่ซงได้จู่ๆหมาชาวก็ไม่มีความกลัวเลยสักนิดและจู่ๆรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ ทว่ารอยยิ้มที่มองไม่เห็นนี้กลับถูกจับสังเกตโดยเนี่ยชิวโดยตรง เนี่ยชิวขมวดคิ้วลึกยิ่งขึ้นพลางคิดในใจจนถึงระดับนี้แล้วไอ้เปรตนี่แม่งมันยังมีอารมณ์หัวเราะได้อย่างมั่นใจงั้นแสดงว่าภูมิหลังมันคงไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้าหมาชาวรู้ว่าเนี่ยชิวกำลังคิดอะไรอยู่เขาคงจะมีความสุขมาก ดูเหมือนว่าแกจะยากกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกน่าทึ่งจริงๆที่แกสามารถปล่อยให้กองกำลังสูงสุด2ใน5แห่งของเขาพนมมารมาไล่ล่าและฆ่าฉันพร้อมๆกันได้ เนี่ยชิวไม่ได้พูดถึงเหรียญโชคชะตาอีกต่อไปมองไปที่หมาชาวและพูดอย่างมีความหมาย หมาชาวรู้ว่าเนี่ยชิวกำลังกลัวภูมิหลังของตัวเองมากขึ้นแน่นอน เขาจึงไม่ได้พูดอะไรมากเพียงแค่ยิ้มจางๆและพูดว่าผู้อาวุโสเนี่ยถ้าคุณเลิกคิดฆ่าผมในตอนนี้คุณยังมีโอกาสผมรู้ว่าคุณเป็นคนฉลาดควรรู้ว่าต้องทำอย่างไรเพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระมากขึ้น ผมมีความสุขมากที่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ ตราบใดที่คุณช่วยผนึกพลังในร่างกายของผม ไม่เพียงแต่คุณจะสามารถเอายา 30 เม็ดติดไม้ติดมือออกไปได้เท่านั้น แต่ยังได้รับยาอีก 10 เม็ดสำหรับทำภารกิจให้สำเร็จ เมื่อถึงเวลานั้นคุณก็เป็นยอดฝีมือที่ถือยาชั้นยอด 40 เม็ดไม่ใช่เหรอ ถ้าผมเดาไม่ผิดขอบเขตวิถีบูของคุณมาถึงช่วงเวลาวิกฤตที่สุดแล้ว และคุณกำลังจะทะลุทะลวงเข้าสู่แดนนภา หลังจากฟังหมาชาวพูดเนี่ยชิวก็รู้สึกประหลาดใจราวกับว่าเขาไม่คิดว่าหมาชาวซึ่งมีความแข็งแกร่งเพียงแดนเหนือเทพขั้น 5 จะสามารถมองเห็นความแข็งแกร่งของตัวเองได้ หมาชาวกล่าวต่อ เนื่องจากคุณกำลังจะทะลวงไปสู่แดนนภา จึงเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องการทรัพยากรการฝึกฝนมากที่สุด และในเวลานี้คุณบังเอิญพบว่าผมพบยาคุณภาพเยี่ยมมาถึง 30 เม็ดดังนั้นคุณจึงมีจิตใจที่ฟุ้งซ่านไปนิดหน่อย จริงๆ แล้วบอกความจริงกับคุณก็ได้ว่ายาฝึกฝนทั้ง 30 เม็ดนี้เป็นเพียงขนมขบเคี้ยวที่ผู้อาวุโสของตระกูลห่อให้ผมพกติดตัวมาเคี้ยวเล่นๆเมื่อผมออกมาฝึกฝนก็เท่านั้น สำหรับยาชั้นยอดเหล่านี้ที่บ้านผมคือพูดแล้วจะหาว่าคุย ถ้าคุณยินดีที่จะปล่อยผมไปผมก็ยินดีที่จะช่วยผู้อาวุโสเนี่ยทะลวงสู่แดนนภาเช่นกัน คำพูดของหมาชาวทำให้ความลังเลใจบนใบหน้าของเนี่ยชิวเป็นจริงเป็นจังยิ่งขึ้นทันที คือต้องยอมรับว่าเขารู้สึกสะเทือนใจเพราะสิ่งที่หมาชาวพูดนั้นมันดึงดูดใจเกินไปจริงๆ โอ้โห ยาชั้นยอดแม่งมึงพกมากินราวกับขนมเลยเหรอ ศาสตร์ ถ้าหมาชาวไม่ได้มาจากตระกูลบูโบราณที่ทรงพลังมาก เขาจะพกยาชั้นเลิศ 30 เม็ดติดตัวมาได้อย่างไร จริงไหม ถ้าเช่นนั้นนี่คงเป็นเหตุผลที่กองกำลังสูงสุดทั้งสองแห่งอย่างเสินซิงซงและสำนักอู่ซงจึงไล่ตามสังหารเขาเพราะไอ้หมอนี่ใช่ไหม ไม่เพียงแค่นั้นยังมีตระกูลบูโบราณที่ทรงพลังมากๆให้ตามล่าตัวเองอีกในอนาคตไม่ใช่เหรอ ในเวลาเพียง10 วินาทีเนี่ยชิวมองว่าหมาชาวเป็นนายน้อยหนุ่มจากตระกูลบูโบราณชั้นนำซะงั้น หมาชาวรู้สึกได้ชัดเจนว่าเจตนาฆ่าของเนี่ยชิวกำลังจางหายไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน และเขาก็มีความสุขมาก ตราบใดที่เขาสามารถหลอกไอ้แก่คนนี้ได้ เขาก็สามารถอยู่รอดได้แล้ว เขายังไม่อยากตายเขาแค่ต้องการมีชีวิตอยู่ยังมีอีกหลายอย่างที่รอให้เขาทำ นายพูดถูกฉันกำลังจะทะลุทะลวงด้วยเหตุนี้ฉันจึงต้องการเม็ดยาคุณภาพสูงเอาไว้ฝึกฝนจำนวนมากจึงวางแผนต้องการยาชั้นเลิศของนาย ในที่สุดเนี่ยชิวก็พูดพลางจ้องมองหมาชาวและพูดว่าสิ่งที่นายเพิ่งพูดเป็นความจริงใช่ไหม จริงหรือถ้าฉันปล่อยนายไปนายยินดีจะช่วยฉันทะลุไปสู่แดนนภาจริงๆหมาชาวได้ใจจึงพูดด้วยรอยยิ้ม เนื่องจากผู้อาวุโสเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งซึ่งกำลังจะทะลวงไปสู่แดนนภา ผมในฐานะรุ่นน้องจากตระกูลบูโบราณก็สมควรที่จะสนับสนุน และบอกตามตรงว่าในตระกูลสถานะของผมไม่ค่อยมั่นคงนักและผมยังต้องการผูกมิตรกับผู้แข็งแกร่งแดนนภาอีกด้วย ถ้าผู้อาวุโสเนี่ยเต็มใจหลังจากที่คุณบุกทะลวงสู่แดนนภาแล้ว คุณสามารถเข้าร่วมตระกูลหมาของเราได้นะ ได้ยินเช่นนี้เนี่ยชิวก็ขมวดคิ้วอย่างกระทันหัน และในไม่ช้าสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก และเจตนาฆ่าอันน่าสะพรึงกลัวก็แผ่ซ่านออกมาจากตัวเขา จ้องมองไปที่หมาชาวและดุด่า บัดซบ แกกำลังโกหกฉัน แซ่หมาเชี่ยอะไรจะเป็นถึงตระกูลบูโบราณได้ ที่ฉันจำได้นะ เต็มที่สำหรับผู้ชายก็เป็นนักเลงหัวไม้ ส่วนผู้หญิงก็เป็นได้แค่แม่ยายปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละ